สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก วันนี้เรามีย่างเนื้อติดมัน ไงพี่น้องโอ้โหน่าอร่อยไหมแล้วก็ข้าวปุ้น ทีเด็ดเป็นไงครับตำข้าวปุ้นโอ้โหไม่ใช่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องว่าพี่ขอโทษครับข้าวบักแตงสดๆจากสวนครับผมมาพี่น้องมา โคตรไร
มาค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ ฮ้อนหลาย
เบยหัวเหม่งพอไหมคืองามแต่วะ
เพื่อน งามจังใด แม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะทำกับข้าวให้ท่านพี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องจ๋า เขาฮ้อนๆเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่น้อง
ฮ้อนนั่งเป็นหมู่เด้อบ่อยากเด้อ
สวัสดีครับท่านพี่กินแล้วก็ยังที่อาบน้ำพี่น้อง โอ้ มันนี่ยากน้ำ ท่านมาหน้าหมดมือ
มานี่เอานี่ เขามาไว้นี่สิป้อนลูกน้องมัน
ครับ มาพี่น้องมา
เขา หนูกินข้าวไหมลูก หนูกินบ่
มือก็ได้พี่น้อง
กินบ่ฮื้อว่ะพี่น้องกินบ่ กินบ่ แดงน้อย เขาชื่อแดงน้อยลูก
ครับ
กินแบบ วันไหนกินกาแฟพี่น้อง เด็กก็กินกาแฟ ออกไปซื้อซาลาเปาให้ลูกก็เลยกินกาแฟ ไม่เอานะไม่ไปนะ ไม่เอานะ จะไปหาแดงน้อยเหรอไม่ได้ นั่งลงลูกนั่งลงแดงน้อยนั่งลง เอาไป
มาเด้อพี่น้อง ฝีมือน้องม่อนแซ่บบ่เคยเปลี่ยน
กินบะเนื้อมึงแม่สิป้อนเขา มามา
นอนกินข้าวแลงอย่างเนาะ
มามัมลูกมามัม
พี่แดงน้อย
ปากนะอมเอียงแอะแอะแอะ
พี่แดงน้อยพี่แดงน้อยหิวด้วยครับ
แอะออกมาลูก แอะออกมา แอะออกมาให้แม่ อย่ากัดมือแอะแอะ ไม่ต้องไปหาน้องน้อยนะ น้องน้อยน้องน้อยเข้ามาใกล้นะยุงเข้ามาหาน้องเลยออกไปเร็วลูกออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
มาพี่น้องมา น้องตัวลวก โอ้โหเมืองนอกเมืองหน้าในไทยในลาว
กินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำข้าวมุ้งเนาะเอ้ย
อินโดนีเซียซาอุอาระเบียมาครับ อย่างเหนื่อยมันแซ่บ อืม
เอา นี่บัด
โอ้ย บ่ยำเลย ขอบคุณมาประดับกวาดได้ไหมครับ เอามันนี่ก็กินไปแล้ว อืม
แดงลูก แดงน้อยไปสิ แดงเอิ้นนะมะ
เนี่ยบ้านนี่เกี่ยวเรื่องอย่างเนาะ
แดงว่าสิ
อืม นั่น
แดงพี่น้องคนเอิ้นแดงแดง แดง
มันเบาแล้ว นั่น
แดง
ได้ยินบ่พี่น้อง
แดงน้อยจ๋า
เริ่มมีนั่นเริ่มมีเสียงกันหน่อยเด้อพี่น้อง
แดง
พี่แดงเรียกแดง
แดงน้อยจ๋าว่าสิ หาหักนอน
เขาไม่มันต้องแซ่บไม่ดีพี่น้องหอม
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
ครับ
ฝนตกพี่น้องบางคำตกแห้งแห้งทั้งฝนทั้งลม
แม่น
คุยว่าสิเบิดฝนเรายังมีมาอยู่
พายุ
เปียกเบิดเลยใครแต่แบบ อันนี้เฮาต้านบ่ให้น้ำมันไหลเข้ามาพี่น้อง
อืม อันนี้บ่ได้ไหลเข้ามาในสังกะสีหัว
สังกะสีมันรั่ว
เออ เอาไปหาเนี่ยมาปะอยู่ ปะสังกะสีหลังคาหัวพี่น้อง อย่างว่า
แดงมาสิเอิ้นลูก แดง
มันมีอันนั้นเนี่ยล่ะ สมัยที่ไอ้เป็นเด็กน้อยมันมี ตะกั่วไหมมันเคยเห็นบ่ตะกั่วมันแตะสังกะสีเลยนะ แบบมันเป็นอันขาวๆไหมเป็นเหลี่ยมนะ ที่กลัวมันเท่า สีติดได้เลยมันก็กันได้ยัง
แดง
มันลงมาน้ำหูตะปูไหม แต่พอตอกตะปูแล้วมันหูใหญ่ หัวลงมา
ไม่ต้องไปแอะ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 ออกแอะออก ฝ่ายผูกแขนกระดำปีปี ฝ่ายผูกแขนนะมาแต่วัดธาตุพนม
อืม เอา
โยนสิลูกโยนทำไมอ่ะ จะโยนทำไมอ่ะแดงน้อยมันกินไม่เป็นหรอกแตงกวา
ข้าวเดียวกะ ที่สิ้นเดือนนี้แล้วเนาะ ไปพี่น้อง แดงให้แซ่บเมื่อของแดงงาเนาะ
แตงปลอดสารพิษ
หน่วยมันใหญ่ อย่างน้อยบ่รู้เป็นหยัง นี่ ยุ่งกับจีหลายเด้อพี่น้องครับมีฝนแบบนี้ต้องเข้ามุงเลยมานะ เขาเรียกอาบน้ำโอ้อิงเขาเรียก เขามุงเลย
ไม่อาบแล้วอาบครั้งเดียวพอวันนี้ อาบดูไลฟ์สิบ่สบาย
ไม่จะพอแล้วเหรอ
ลูกนอนไปแล้วมันยังจะอาบดึกๆอาบแล้วก็นอนเลย มันหกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ได้ขวดน้ำแข็งมาใส่อีก เกี่ยวน้ำแข็ง รอกินก่อน เนื้อกินยังไงพี่น้อง ตำบักหุ่งย่างชิ้นมาเลย แซ่บ ตำเล็บเกี๊ยวบ่มีไหม
ใส่มะเขือมันแซ่บ เห็นอยู่สองหมากก็เลยซอย
ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องช่วงนี้ อากาศมัน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมแห้ง เดี๋ยวแดด อืม แล้วพอเสีย กาดพึ่งเลย ครับ
เดี๋ยวน้ำแข็งมันติดคอ เสียงเรือ <coughs> เสียงเรือแม่จะเป็นดังให้
ถึงเรื่องน้อง
ผู้ใดนอนติดคลองพอแห้งแล้วเนาะ เอาตุ่น <laughs> เอาตุ่นเธอนอนติดคลอง
มาเด้อมากินข้าวอีดุน วันนี้น้องไส้จะไม่ค่อยสบายไปใช้บ่อยมึง กินของแจมกันเด้อ
โอ้โหชื่นใจชื่นใจจังเลยชื่นใจโอ้โห งั้นเราเต้กินกาแฟอะไรได้เนี่ย
แม่ใช่ไหม
นิดเดียวหนึ่ง
โอเคทีม
กระซ้างกินรถจะได้นอนบ่หลับ มันหมดแล้วมันบ่แม่นกาแฟดอกน้ำมันละลายหมดแล้ว
น้ำ อ๋อ
แม่ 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 โอ้ยเบอร์ยกกิน <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาลงไป แซ่บบ่ เฮ้ยแซ่บบ่ลูก
แม่เอาเดี๋ยวเกิดมีเชือก
ไม่มีหรอกน้ำแข็งมันละลาย
โอ้ แซ่บไปปิ้งซี้นติดมันเนี่ย
ยุงจะกัดแล้วนะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมเด้อ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ขอบคุณทุก ความห่วงใยที่มีให้ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเนาะ ทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ครอบครัวเฮาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องนั่นแหละ ตามชีวิต แนวกินบ้านๆเมื่อใดถึงหวยก็ได้กินไว้มารับประทาน <laughs> เพราะว่าถึงหวยไม่ได้ขึ้นเดี๋ยว อิ่มแล้วพี่น้องบัด แล้วบัด ลาพี่ลาน้องเด้อ เอาอย่างน้อยเป็นยัง <laughs> อยากเป็นหยัง
จักนักก็ได้ ยุงกัดกระตื่น โอเคค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้กะส่วนนี้ก็เฮ็ดคลิปกับบ่ค่อยได้ถ่ายทำเฮ็ดกับข้าวคำนั้นหรอกพี่น้องยากถ่ายทำกับบ่มีผู้เอาลูกมันก็เลยต้องเฮ็ดเวลากันมานั่งกินเลยเด้อพี่น้องจ๋ามาหน้าช่วงนี้แบบว่ากำลังรู้เรื่องคักแล้วก็เลยแบบเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้อง
ปลาไปเลย
ห่างบ่ได้ ถ้าปากับมือ
กินปลาก้อย
จกหันจิกนี่ ต้องติดโตตลอดพี่น้อง มานาต้องคอยระวัง อยู่ช่วงที่อันตราย
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ อ่ะตูจ้าบ๊ายบาย
อย่าเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยมึง